นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานพระสายประวัติศาสตร์ช่างวังหลวงอีกพิมพ์หนึ่ง ที่มีความสวยงามเป็นพิเศษ เนื่องจากทางด้านหน้าขององค์พระ มีการตกแต่งด้วยหมุดทอง ส่วนทางด้านหลังขององค์พระ จะประดับด้วย พระกิ่งปวเรศ ที่จัดทำมาเพื่อที่จะประดับด้านหลังขององค์พระสมเด็จโดยตรง บางองค์จะมีรอยบุ๋มยุบลงไป นะครับ เพราะฉะนั้น พระชุดนี้ จึงเป็นพระที่มีความสวยงามเป็นพิเศษ มีความแท้แน่นอน ถ้าหากไม่ใช่เป็นพระแท้ ช่างวังหลวงคงไม่นำมาประดับ ให้เกิดความสวยงามเช่นนี้ ท่านใดที่ได้ครอบครองพระชุดนี้ไว้ จึงถือว่าเป็นผู้ที่มีความโชคดี เพราะนอกจากเป็น พระที่มีพุทธคุณดีแล้วยังเป็นพระที่มีความสวยงามเป็น